สวัสดีครับ สวัสดีครับ จ๋า สวัสดีครับ เมื่อไหร่จะมีลูก เมื่อไหร่จะมีหลานๆ อ๋อ ฮะ จ๋า สวัสดีครับ เมื่อไหร่จะมี จ๋า สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงอะไร สวัสดีครับ เมื่อไหร่จะมีหลาน ฮะ สวัสดีครับ อะไรล่ะ จะออกมาทำไมวะ อะไร จ๋า จ๋า เมื่อไหร่จะมีลูก ฮะ เมื่อไหร่จะไข่ จะ 6 เดือนแล้วนะ จ๋า เนี่ย ไอตัวกลาง ไอตัวกลางนี่คือลูกเขานะคะเนี่ย เนี่ย <laughs> ยังไม่ได้แยก สมเท่าพ่อแม่ละ นั่น สวัสดีครับ ยังไง จ๋า นอนแล้วเนาะ นอนแล้วเนาะ ดึกแล้ว ดึกแล้วเนาะ ปิดแล้วเนาะ เอ๊ะ